อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ
ฝึกอ่านประสมสระอิ กอ อิกิ กอ อิกิ รอ อิ ริ รอ อิ ริ ปอ อิ ปิ ปอ อิ ปิ ทอ อิ ทิ ทอ อิ ทิ นอ อิ นิ นอ อิ นิ วอ อิ วิ วอ อิ วิ สอ อิ สิ สอ อิ สิ อ อิ อิ อ อิ อิ ดอ อิ ดิ ดอ อิ ดิ ตอ อิ ติ ตอ อิ ติ
เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ
กอ อิ กิ กอ อิ กิ รอ อิ ริ รอ อิ ริ ปอ อิ ปิ ปอ อิ ปิ ทอ อิ ทิ ทอ อิ ทิ นอ อิ นิ นอ อิ นิ วอ อิ วิ วอ อิ วิ สอ อิ สิ สอ อิ สิ อ อิ อิ อ อิ อิ ดอ อิ ดิ ดอ อิ ดิ ตอ อิ ติ ตอ อิ ติ เกม เลือกคำประสมสระอิ